ไม่มีใครล้มเหลวตลอดไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นประตูแห่งความสำเร็จจะยังคงเปิดรอคุณอยู่เสมอ นี่คือกระตุกต่อมความคิดพิชิตความสำเร็จกับกูรูโลจิสติกส์ Podcast ที่ที่เราจะแบ่งปันแนวคิดและมุมมองอีกหนึ่งมุมมอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้ผู้ฟังที่มีความฝัน อยากประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงานค่ะ
กลับมาพบกันนะคะกับกระตุกต่อมความคิดพิชิตความสำเร็จค่ะ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องนี้ค่ะ คือเป็นกันไหมคะที่ในบางจังหวะเราก็จิตตกจากการที่บางครั้งเราก็มานั่งไถโซเชียลมานั่งอ่านฟีดของเพื่อนๆมานั่งดูภาพของคนนู้นคนนี้แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเอง หรือไปได้ยินอะไรมาที่มันทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันไม่ใช่เรา แล้วเราก็มาคิดไปอีกว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงไม่ได้อย่างที่เขาได้ ทำไมเพื่อนหรือว่าคนอื่นไม่ให้เราอย่างที่เขาให้คนอื่นในเมื่อเราเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนรู้จักกันสนิทสนมกัน ทำไมคนที่เรารู้จักเขาไม่ช่วยเหลือเราทั้งๆที่เขาน่าจะช่วยได้ หรือเห็นเขาไปช่วยคนอื่นแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เห็นว่าเราเดือดร้อนทำไมเขาถึงไม่ช่วยเรา หรือเงินไม่มีงานไม่เข้าไม่มีงานเลยรายจ่ายก็ยังต้องจ่ายอยากกลับบ้านต่างจังหวัดแต่พอคิดว่ากลับไปก็ไม่มีอะไรทำรายได้ก็ไม่มีงานก็ไม่มี จะกลับไปทำนาทำสวนมันก็คงไม่ได้สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเพิ่มมากขึ้น แถมเรากลับไปก็จะเป็นภาระอีกแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพอยู่ในตัวเมืองค่าใช้จ่ายก็เยอะ ไหนจะค่ากินค่าอยู่ค่าหอก็ยังต้องจ่ายแต่เงินมันไม่มีอ่ะแล้วเราจะทำยังไงดี ในบางจังหวะเวลาที่เรามานั่งอ่านหรือว่าเห็นชีวิตคนอื่นแล้วน้อยใจในโชคชะตาน้อยใจในสิ่งที่เราได้รับ ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้บ้างเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาได้กัน ทำไมเราถึงทำไม่ได้สำเร็จอย่างที่คนอื่นเขาทำสำเร็จ หรือบางครั้งแบบเฮ้ยเรามาก่อนทำไมเราไม่ได้ก่อนทำไมเป็นคนอื่นได้ไปก่อนแทนที่จะเป็นเรา จังหวะนี้มันจะทำให้เรารู้สึกถึงความไม่พอใจกับสิ่งที่เราเป็นเนาะจิตเราตกเราเครียดหลายอย่างรุมเร้าให้เราคิดว่าทำไมชีวิตเราถึงต้องเป็นแบบนี้ หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดขนาดโอ้โหน้อยใจในโชคชะตาขนาดนั้น หรือเราอาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้โหชีวิตเราทำไมมันถึงแย่อย่างนี้เราอาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่มันก็มีบางโมเมนต์ที่เรารู้สึกเฟล กับสิ่งที่มันเกิดกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดนี่แหละ ก็เข้าใจทุกคนเลยนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบจากโควิดมากหางานทำไม่ได้บางคนกิจการจำเป็นต้องลดคนก็โดนไล่ให้ออก หรือว่าโดนลดเงินเดือน บางคนก็โชคดีหน่อยแค่ลดเงินเดือนไม่ถึงกับไล่ออก แต่ยังไงนะมันถึงลดเงินเดือนยังไงบางครั้งก็โดนลดเงินเดือนไปเยอะถึง 60% อย่างเงี้ย เงินที่เคยได้เต็มร้อยมันก็เหลือแค่40ค่าหอก็ไม่เห็นจะลดเลยค่าที่พักก็ไม่เห็นลดกินอยู่จะต้องทำยังไง ไอ้ 40% ที่ได้มาเงินที่ได้มาเนี่ยมันจะต้องมาจัดการแบ่งสรรปันส่วนให้ชีวิตรอด คิดแง่ดีก็คือก็ยังดีที่ยังได้เงินเนาะ มันไม่ได้เลวร้ายแต่มันก็มีแน่นอนแหละคือจะบอกว่าเฮ้ยคุณได้ 40% แล้วคุณไม่ต้องคิดมาก อันนี้ก็ขอเข้าข้างคนที่จิตตกนะว่า ยังไงยังไงอ่ะมันก็มีจิตตกแหละ ก็จากเงิน100เหลือแค่40แล้วทุกๆวันยังต้องมีรายจ่ายเหมือนเดิมแล้วมันจะทำยังไงถึงจะทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ จะกลับบ้านก็ไม่ได้หมายถึงจะกลับต่างจังหวัดก็ไม่ได้เพราะมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น แล้วจะอยู่ใช้ชีวิตในเมืองได้ยังไงกับเงินแค่นี้กับรายจ่ายที่ยังมีประมาณเนี้ยณเวลาที่คิดมากมายขนาดนั้นเนี่ยนะคะโดยส่วนตัวก็เคยเจอค่ะมีค่ะมีแน่นอนแหละถึงแม้จะเป็นที่ปรึกษา ในบางจังหวะก็ยังมีช่วงชีวิตที่ยากลำบาก มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะโอ้ ดูดีสวยหรูไปซะทุกคนนะคะเพราะก็เคยมีค่ะมีเวลาช่วงเวลาที่จิตตกเหมือนกัน เคยมีช่วงเวลาที่คิดเยอะเหมือนกันเราก็มนุษย์เหมือนกันนะเนอะในหลายๆตำราเนี่ยหรือในหลายๆกูรูทั้งหลายที่ได้แนะนำ how to ทั้งหลายที่เขาแนะนำเขาก็จะบอกว่าจิตตกเมื่อไหร่ต้องพยายามดูสิว่าจิตตกเรื่องอะไรแล้วก็ไปแก้ตรงจิตตกนั้น หรือให้คิดบวกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เอาจริงๆนะโดยส่วนตัวแล้วไอ้ที่บอกให้มาคิดบวกหรือว่าให้ไปนั่งวิเคราะห์ว่าจิตตกเรื่องอะไรเนี่ยไม่ work สำหรับตัวเองค่ะซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอเช่นเดียวกันประเภทที่ให้มานั่งวิเคราะห์จิตตกก่อนอะคือนั่งวิเคราะห์จิตตกเนี่ยนะบางทีมันยิ่งจิตตกไปอีกก็มีนะ ในวินาทีที่ตัวเองเจอห้วงของความจิตตกเนี่ยแล้วให้มานั่งวิเคราะห์จิตตกมันก็ยิ่งคิดไปใหญ่ไงและยิ่งคิดเพิ่มมากกว่าเดิมอีกว่าทำไมทำไมทำไมมีแต่คำว่าทำไมอะค่ะ หรือจะให้มานั่งคิดบวกเนี่ยคือณเวลานั้นมันคิดไม่ได้ค่ะ มันไม่มีพลังใจในการที่จะมานั่งคิดบวกหรอกมันไม่มีแรงพอที่จะมานั่งหาสิ่งดีๆในสิ่งที่เลวร้ายหรอก ไม่มีค่ะช่วงเวลานั้นไม่มีหรอกค่ะมันมีแต่ในหัวแบบวนไปในเรื่องแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้นไม่ถึงขนาดซึมเศร้านะคะคนส่วนใหญ่ก็จะกังวลเครียดแต่ยังไม่ถึงกับซึมเศร้า แค่ในหัวมันเอาเรื่องที่พวกนี้ออกไปยังไม่ได้ค่ะ พอจิตว่างมันก็กลับมาคิดมากอีก หลายๆคนที่เคยคุยด้วยก็มีบ้างที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็อาจจะได้ลองใช้วิธีเนี้ยที่จะบอกกันเนี่ยนะคะไปแล้วด้วยก็ได้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งดูซิว่าจิตตกเรื่องอะไรไปนั่งแก้ไขเรื่องจิตตกหรือพยายามคิดบวกจากสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำได้แค่ไม่ถึง30วิ5นาที15นาทีอะไรแบบเนี้ย ที่เคยทำก็ส่วนตัวเองก็บางทีนะก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นตอนที่ตัวเองจิตตกเนี่ยสิ่งที่ทำอย่างแรกเลยค่ะ ออกไปจากตรงจุดนั้นให้มากที่สุด ออกไปจากจุดที่ทำให้ตัวเองจิตตกมากที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นถ้านั่งอยู่หน้าคอมกำลังนั่งอ่านโซเชียลนั่งอ่านเฟซ เห็นชีวิตคนอื่นแล้วจิตตกเนี่ยปิดเลยค่ะปิดโซเชียลปิดเฟซนั้นไปเลยออกไปจากหน้านั้นเลย ถ้ายังจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์อยู่ก็ให้ออกไปจากโซเชียลนั้นนะ ออกไปจากสิ่งที่ทำให้เราจิตตกค่ะ สมมุติว่าเรากำลังอยู่หน้า Facebook นะ ออกไปจาก Facebook ค่ะ ไปเข้า YouTube ไปเข้าอะไรก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะว่ามันก็มีแต่จะทำให้เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปหา Facebook นะ ให้ปิดคอมเลยค่ะ อย่าไปอยู่หน้าคอม ออกไปจากโต๊ะตรงนั้นเลย ออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ไปตรงไหนก็ได้ ที่อยู่อาจจะเป็นในละแวกนั้น ถ้าไม่อยากออกไปข้างนอกก็อยู่ในละแวกบ้าน ละแวกห้องพักตัวเองนั่นแหละ ถ้าสุดท้ายแล้วยังออกไปยังไม่ได้นะ ออกไปจากจุดที่ทำให้จิตตกยังไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันยังวนเวียนอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นเนี่ย ออกจากสภาพแวดล้อมนั้นเลยค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าหยิบกระเป๋าตังเดินไปข้างนอกเลยค่ะ ปิดห้องด้วยนะอย่าลืม ออกไปข้างนอกแล้วไปเดินเล่นก็ได้ค่ะ ไปทำอะไรก็ได้ ไม่มีตังค์ใช่ปะใช้ 30 บาทก็ได้ไปซื้อหมูปิ้งข้างทาง 10 บาทก็ได้ไม้เดียว อะไรก็ได้ที่ทำให้เราใช้เวลาอยู่ข้างนอกให้นานที่สุด ซื้อหมูปิ้ง 10 บาทยืนข้างทางเนี่ยยืนกินมันตรงนั้นแหละ ยืนแล้วก็มองคนนู้นคนนี้ทำให้จิตใจเราเนี่ยออกไปจากความจิตตกก่อนค่ะ ออกไปจากความคิดที่ทำให้เราเป็นกังวลก่อน การออกไปหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆ การได้เห็นผู้คนมากมาย การได้มองเห็นทั้งคนที่เขาแย่กว่าเรา ทั้งคนที่เขาดีกว่าเรา มันจะทำให้สมองเราไม่โฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่งค่ะ มันจะทำให้เราไม่โฟกัสในสิ่งที่เรากำลังจิตตก เพราะเราจะมีหลายสิ่งให้เราโฟกัส ขณะที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมข้างนอก เช่น เห็นอุบัติเหตุก็เปลี่ยนโฟกัสและ หรือเดินไปให้ได้กลิ่นเข้ามาให้เรารู้สึกมันเหม็นแบบเดินผ่านท่ออะไรเงี้ย เดินผ่านคนที่กวาดขยะก็ทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสแล้วค่ะ เดินไปเลยค่ะ เดินไปแล้วค่อยกลับมาจนกว่าสภาพจิตใจเรามันจะดีขึ้น แต่มันไม่ได้แบบหายเลยหรอกนะคะ มันจะหายไปได้ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เราไม่ใช่เทพขนาดนั้น แต่มันไม่ได้แบบหายจิตตกไปเลยนะ แค่ออกไปเดินเนี่ย มันจะให้หายไปเลยภายในแค่เดินไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย เราไม่ใช่เทพขนาดนั้น เราก็คือมนุษย์อะเนาะ เอาแค่มันหายไปสัก 2-3 ชั่วโมงก็โอเคแล้ว เอาแค่นิดหน่อยก่อน จากนั้นเราถึงค่อยมานั่งทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วค่อยกลับมาหาสิ่งที่เขาบอกว่ามาวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงจิตตก กลับมาทำความเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร เพราะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม สาเหตุเป็นแบบนี้ มันก็เลยเกิดแบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงต่อไปถ้าเราต้องเจอเหตุการณ์แบบเดิมๆ คือไปไถเจอภาพที่เราไม่อยากจะเห็น ไปไถเจอหรือว่าไปได้ยินสิ่งที่มาเปรียบเทียบกับเรา ถ้าเราเจอแบบนั้นต่อไปเราจะทำยังไง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าแบบบางครั้งคิดไม่ได้ นี่ก็เป็นเหมือนกันค่ะ แต่อย่างน้อยเราจะเริ่มเข้าใจมันค่ะ เราจะมีภูมิคุ้มกันทีละนิดทีละนิดค่ะ เรายังรู้สึกแบบเดิมอยู่ แต่ว่าจะน้อยกว่าเดิมเท่านั้นแหละ เมื่อเราทำแบบนี้ซ้ำๆนะ ทุกครั้งที่เราเจออะไรที่ทำจิตตกอีก ก็ให้ออกไปหาสิ่งที่ทำให้เราออกจากความจิตตกได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนวิธีการใหม่ๆไปเรื่อยๆ เราอาจจะเจอแบบที่เคยทำแบบเดิม ออกไปจากสภาพแวดล้อมเดิมแล้ว แต่เราก็ยังกลับมาหาโฟกัสเรื่องความที่ทำให้เราจิตตกอีก ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้เปลี่ยนการออกไปข้างนอกไปทำอย่างอื่นค่ะ หากิจกรรมอะไรทำก็ได้ หาอะไรทำก็ได้ ไปคุยกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักก็ได้นะ ไปเดินซื้อของ ไม่ซื้อก็ได้แค่ไปคุยกับแม่ค้า ไปต่อรองเขาราคานี้เท่าไหร่เป็นยังไงสอบถามเฉยๆก็ได้ จะซื้อไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยค่ะว่าจะซื้อไม่ซื้อ ขอแค่ให้เปลี่ยนบทสนทนาให้เปลี่ยนคนที่เราสนทนาเป็นคนที่เราไม่รู้จัก เป็นคนที่เขาพร้อมจะคุยกับเราแบบที่เขาคิดว่าเราเป็นลูกค้านะ แต่ว่าเขาพร้อมจะคุยกับเรา ทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสแล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองได้ลองทำนะคะ มันจะทำให้เราหายจิตตกไปพอสมควรเลยค่ะ แล้วเวลาเรากลับมาที่ห้องหรือว่ากลับมาที่บ้านเราเนี่ย เราจะรู้สึกดีขึ้น วันนี้เลยอยากจะเอาสิ่งพวกนี้ค่ะ มาแบ่งปันเนาะ มาแบ่งปันให้กับคนที่เคยจิตตกหรือว่ากำลังจิตตกอยู่นะคะ ถ้าหากกำลังจิตตกอยู่เวลานี้ยังไม่ต้องไปเก็บจิตที่มันตกอยู่ค่ะ ออกไปจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด แล้วไปหาจิตใหม่ค่ะ เอาจิตใหม่เข้ามาเสียบแทน พยายามหาจิตใหม่มาเสียบแทน ถึงจิตใหม่ที่เรามาเสียบแทนมันจะมีขนาดเล็กนะ แต่ถ้าเราสะสมเรื่อยๆ มันก็เป็นขนาดที่มันใหญ่ขึ้นได้ โดยที่มันจะทำให้เราขาดโฟกัสกับจุดที่ทำให้เราจิตตกอยู่ค่ะ แล้วไอ้สิ่งเล็กๆที่เราสะสมจิตใหม่อะนะ ที่เราสะสมมันก็จะมาทดแทนจิตตกไปเอง แล้วมันก็จะลืมไปเลยค่ะ อันนี้ก็ขอมาฝากทุกคนนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วก็เคยมี แล้วก็เข้าใจทุกๆคนที่กำลังเผชิญปัญหากับความยากลำบากในตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนมากๆเลย อีกไม่นาน อีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวมันจะผ่านไป สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันนี้กระตุกต่อมความคิดพิชิตความสำเร็จกับ กูรูโลจิสติกส์ Podcast ต้องไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ